เฮ้อแกเมื่อเช้าอ่ะฉันแปรงฟันแล้วก็มีเลือดออกด้วยฉันจะเป็นโรคอะไรไหมเนี่ย
เอ๊ะ ไม่ใช่แกอะจะเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันหรอ ได้กินผักผลไม้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่นะช่วงนี้ไม่เห็นจะได้กินผักผลไม้อะไรเลยอ่ะ แล้วโรคเลือดออกตามไรฟันอ่ะมันคืออะไรฉันไม่เห็นรู้เลย
อืม อ่ะเดี๋ยวฉันพาแกอะไปทำความรู้จักกับโรคนี้นะ
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับโรคเลือดออกตามไรฟันจากการขาดวิตามินซีหรือที่เรียกว่า Scurvy กันค่ะ ซึ่งสาเหตุของโรคเลือดออกตามไรฟันเกิดจากการขาดวิตามินซีหรือ ascorbic acid ซึ่งเป็นวิตามินที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับจากอาหาร เนื่องจากร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ วิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง และมีส่วนร่วมในการสมานแผลและการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ อาการของโรคเลือดออกตามไรฟันจะสังเกตได้จากเหงือกบวมแดงและมีเลือดออกง่าย ฟันโยกและอาจหลุดได้ในระยะรุนแรง เลือดออกใต้ผิวหนังทำให้เกิดจุดเลือดออก หรือรอยช้ำตามร่างกาย อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ปวดข้อและกล้ามเนื้อ ผิวแห้งแตกและเกิดแผลหายช้า ภูมิคุ้มกันลดลง ทำให้ติดเชื้อง่ายค่ะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะ คือผู้ที่รับประทานอาหารที่ขาดผักและผลไม้ ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์มาก ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยจะลดการดูดซึมวิตามินซี ผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารไม่เพียงพอ ผู้ที่สูบบุหรี่ ซึ่งบุหรี่นะคะทำให้ระดับวิตามินซีในร่างกายลดลง และผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการดูดซึม เช่นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังค่ะ ถ้าถามว่าวิตามินซีดียังไงเนี่ยนะคะ วิตามินซีมีบทบาทสำคัญหลายประการในร่างกายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับการป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน ซึ่งเกิดจากการขาดวิตามินซีค่ะ ข้อแรกนะคะ ช่วยในการสร้างคอลลาเจน วิตามินซีนะคะ เป็นสารสำคัญในการสังเคราะห์คอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนหลักที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของผนังหลอดเลือด กระดูก ผิวหนัง และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ เมื่อขาดวิตามินซีนะคะ คอลลาเจนที่สร้างขึ้นเนี่ยจะไม่มีคุณภาพที่ดีค่ะ ทำให้ผนังหลอดเลือดเปราะบางและแตกง่าย นำไปสู่อาการเลือดออกตามไรฟัน เลือดออกใต้ผิวหนังและแผลหายช้าค่ะ ข้อที่สองนะคะ วิตามินซีช่วยป้องกันภาวะเลือดออกง่าย และเสริมความแข็งแรงของเหงือก ผนังหลอดเลือดที่อ่อนแอจากการขาดคอลลาเจนนะคะ ทำให้เกิดอาการเลือดออกตามไรฟัน เหงือกบวมแดง และอาจทำให้ฟันโยกหรือหลุดได้ วิตามินซีช่วยซ่อมแซมและบำรุงเนื้อเยื่อเหงือก ลดการอักเสบและเลือดออกค่ะ และข้อที่สามนะคะ มีบทบาทในการสมานแผล วิตามินซีช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ใหม่ และเพิ่มการสร้างคอลลาเจนในการซ่อมแซมแผลค่ะ และหากขาดวิตามินซีนะคะ แผลก็จะหายช้าและอาจติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ลดโอกาสติดเชื้อและลดการอักเสบ การขาดวิตามินซีอาจทำให้ร่างกายอ่อนแอและติดเชื้อได้ง่าย ข้อที่ห้า ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก วิตามินซีนะคะ ช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กจากพืช ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ การขาดวิตามินซีนะคะ อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจางร่วมกับโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะ วิตามินซีกับการสร้างคอลลาเจนนะคะ หรือที่เรียกว่าคอลลาเจน synthesis คอลลาเจนคืออะไรนะคะ คอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนโครงสร้างหลักที่พบในผิวหนัง เหงือก หลอดเลือด กระดูก และเส้นเอ็นค่ะ มีลักษณะเป็นเส้นใยนะคะ หรือที่เรียกว่า fibril เนาะที่แข็งแรง คล้ายเชือกที่ถักกันเป็นเกลียวนะคะ หรือที่เรียกว่า triple helix ค่ะ ช่วยให้หลอดเลือดไม่เปราะ เหงือกไม่อักเสบ และแผลหายเร็วค่ะ วิตามินซีนะคะ ช่วยให้คอลลาเจนแข็งแรงได้อย่างไร ในการสร้างคอลลาเจนนะคะ ร่างกายต้องใช้เอนไซม์ไฮดรอกซิเลสสองชนิดนะคะ ได้แก่ชนิดแรกนะคะ คือโพรพิลไฮดรอกซิเลสค่ะ ซึ่งจะเปลี่ยนกรดอะมิโนโพรลีนไปเป็นไฮดรอกซีโพรลีนค่ะ และชนิดที่สองนะคะ ได้แก่ไลซิลไฮดรอกซิเลสค่ะ ซึ่งจะเปลี่ยนกรดอะมิโนไลซีนไปเป็นไฮดรอกซีไลซีน ซึ่งกระบวนการนี้นะคะ ต้องใช้วิตามินซีเป็นโคแฟกเตอร์ เพื่อช่วยให้เอนไซม์ทำงานไฮดรอกซีโพรลีนและไฮดรอกซีไลซีนเนี่ยจะช่วยให้คอลลาเจนเกิดพันธะไฮโดรเจนและแข็งแรงขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าหากขาดวิตามินซีไปนะคะ ก็จะส่งผลให้โพรลีนและไลซีนจะไม่ถูกเติมหมู่ไฮดรอกซิล ทำให้คอลลาเจนที่ได้เนี่ยอ่อนแอและไม่สามารถสร้างเป็นเส้นใยที่แข็งแรงค่ะ ทำให้หลอดเลือดเปราะง่าย เลือดออกตามไรฟัน ผิวหนังเป็นจ้ำเลือด เหงือกไม่แข็งแรง บวมอักเสบและติดเชื้อง่าย แผลหายช้าเพราะเนื้อเยื่อใหม่สร้างได้ไม่ดีนั่นเองค่ะ และวิธีป้องกันรักษาข้อแรกนะคะ คือรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่น ผลไม้นะคะ ได้แก่ส้ม มะนาว ฝรั่ง กีวี สตรอเบอรี่ มะละกอ หรือว่าจะเป็นผักใบเขียวนะคะ ได้แก่คะน้า บรอกโคลี พริกหวาน มะเขือเทศ สองนะคะ เสริมวิตามินซีในกรณีจำเป็นนะคะ โดยเฉพาะในผู้ที่มีความเสี่ยงขาดวิตามินซี สาม เลิกบุหรี่และลดแอลกอฮอล์เพื่อลดการทำลายวิตามินซีในร่างกาย และข้อที่สี่นะคะ คือการปรับพฤติกรรมการกิน หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป และเพิ่มการบริโภคผักผลไม้สดค่ะ
อ๋อมันเป็นงี้นี่เองฉันต้องหาวิตามินซีมากินแล้วแหละจะได้หาย
อืมโอเคดีเลย